いやばてき救えたいなんていらない隣人襲っても勝てばいいだけの話。
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบผม Pit review Toy นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหนังสือ Super Telebi Kun X Ultraman X นั่นเองนะครับผมนะครับ ก็จะเป็น Ultraman X นะครับอ่าจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้ผมก็ซื้อมาตั้งนานแล้วล่ะนะครับตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะครับผมแต่ก็เพิ่งเอามารีวิวนะครับผมนะอ่าก็ยังไม่ได้แกะนะครับผมก็จะได้มาดูพร้อมๆกันนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้ก็จะมีของแถมครับ เป็น Spark Doll Ultraman X C X Illustration Red นะครับผมก็คือไอตัวแดงๆที่มันอยู่ตรงด้านขวามือนั่นแหละนะนะครับผม ก็ เนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ ก็อ่าก็จะมีกล่องมาให้อยู่ข้างล่างอ่านะครับ อันนี้ผมก็ได้มาจากร้านคิโนะคุมิยะนะครับผมนะร้านคิโนะคุมิยะที่ผมรู้จักเนี่ยก็จะมีสองที่นะครับผมนะที่รู้จักนะก็จะมีตรงสยามนะครับผมเป็นร้านใหญ่ๆนะครับผมนะแล้วก็ตรงเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมอยู่ชั้นหกนะครับนะแต่ตอนนี้ผมซื้อมาจากเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหกนะก็นะครับนั้นแล้วก็มาเริ่มแกะดูกันเลยละกันนะครับผมอ่านะครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการแกะแพ็คใสออกเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าพอแกะแพ็คใสแล้วสีก็จะสดขึ้นนะครับผมนะก็สีก็สดขึ้นเลยนะครับผมอ่ะก็ของแถมก็จะอยู่ตรงนี้เราก็ดึงออกมานะครับผมอ่ะเขาก็รัดหนังยางมาให้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือกล่องของ Spark Doll Ultraman X Illustration Red นั่นเองนะครับผม Ultraman X X Illustration Red นะครับก็เนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยเอามาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับนะอ่าอ่ะเรามาดูหนังสือกันก่อนละกันนะครับ นี่ก็คือหนังสือนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแกะหนังยางกันออกนะครับแกะหนังยางออกนะหนังยางหนังสือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของหน้าปกเนี่ยก็จะมีเอ่ออุลตร้าแมน X ตัวใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็ของแถมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอุลตร้าแมน X C X นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุลตร้าแมน X C X Beta Spark Armor นั่นเองนะครับแล้วก็มีอุลตร้าแมนกิงกะกับวิตอรี่ด้วยนะครับผมอ่าตรงส่วนตรงนี้ก็เป็นไดจินั่นเองนะครับผมอ่า ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกสัตว์ประหลาดนะครับมีไซเบอร์โกโมล่าอยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็น มันเป็นการ์ดอะไรสักอย่างนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ เป็น หนังสืออุลตร้าแมนวิกตอรี่มังงะนั่นเองนะครับผม นะ ข้างๆก็เป็นแบบนี้เนาะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ โปรแกรมแต่งรูปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะอันเนี้ย นะครับ โอเคนั้นเราก็จะมาเริ่มเปิดกันเลยแล้วกัน นะครับอ๋อ นะผมจะเปิดดู อ๋อก็จะมี เป็นแบบนี้เนาะ ไอจะเป็นการ ใครอยากจะดูก็ไปหาซื้อมากันได้นะครับผม ในนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ Armor ของ Ultraman X นะครับ Armor ของ Ultraman X นะครับนี่ก็จะมี Cyber Gomora Armor Cyber Edeking Armor นะครับผมแล้วก็ Cyber Bemstar Armor Cyber Zetton Armor แล้วก็ Ultimate Aegis Ultraman Zero นะครับ อ่ะ หาดูก่อน อืม นะครับ แล้วก็จะมี หลายหน้านะครับผมก็ มีบอกเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดทุกตอนเลยนะครับ อ่ะตั้งแต่ส่วนส่วนตั้งแต่หน้านี้นะครับก็จะเป็น บอกเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดนะครับที่โผล่มาใน Ultraman X นั่นเองนะครับผม อ่าจะมีพวกเบิร์ดดอนนะครับอ่าพวก ยามาก้าอะไรพวกนี้นะครับผมนะ อ่าก็มีบอกถึงตอนจบเลยนะครับผม อ่าส่วนหน้านี้นะครับหน้านี้ก็ จะเป็นอะไรอะจะเป็นพวก สัตว์ประหลาดนะครับหรือมนุษย์ต่างดาวนะครับที่มาปรากฏตัวใน Ultraman X นั่นเองนะครับผม นะ ก็ อ่า ส่วนหน้านี้ก็เป็นเกมนะครับ อ่าหน้านี้ก็เป็น Spark Doll นะครับทั้งหมดหรือเปล่านะน่าจะทั้งหมดนะครับแต่ยังไม่ทั้งหมดนะครับผม อ่ะ นี่ครับก็จะเป็น Spark Doll ที่เกือบทั้งหมดนะครับก็ มีประมาณนี้เนาะ นะครับส่วนหน้านี้ก็เป็น Spark Doll Ultraman X Generation Red นั่นเองนะครับผม นะ อ่ะเปิดมานี้ก็จะเป็นมังงะ Ultraman Victory นะครับ Ultra Fight Victory นะครับผมนะครับ ก็ อืม ก็ เหมือนในหนังนั่นแหละนะครับผมนะ ก็จะเป็นไปถึงจนจบเล่มเลยหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อน เปิดไปหน้าสุดท้ายเลยแล้วกัน โอ้ อาจเป็นมังงะจนจบเล่มเลยนะครับ นี่ นะครับ พอจบเล่มแล้วเนี่ย ก็จะจะมีข้างหลังแบบนี้นะครับผม อ่า ก็จะมีพวกการ์ดนะครับ อ่า มีการ์ดของ Ultraman X มาให้นะครับผม อ่า ก็จะเป็นรูปภาพสัตว์ประหลาดนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นอะไรอะ อ่า อะไรไม่รู้นะครับ แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็น Ultra X นะครับ Ultraman มังงะนั่นเองนะครับผม อ่า อันนี้เป็นแบบ ทำเป็นแบบที่สองนะครับ แบบ แบบแรกจะไม่มีคนนะครับผม แต่แบบนี้มีคนมาด้วย นะครับ โอเคนะครับ ก็ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมนะ ถ้าใครที่อยากได้ก็ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันหมดหรือยังนะครับผม แต่ก็ลองไปหาซื้อกันได้ที่ ร้านคิโนะคุมิยะเลยนะครับผมนะครับ หนังสือ Super Telebi Kun นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มารีวิวหนังสือ Super Telebi Kun X Ultraman X นะครับ ก็ มารีวิวเท่านี้นะครับผม ส่วน Spark Doll Ultraman X X Illusion Red เดี๋ยวผมจะ เอาไว้รีวิวตอนที่ผมมี X Devicer แล้วละกันนะครับผมจะได้ดูกันให้ครบๆเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ